ควบคุมอุปกรณ์ IoT ของคุณที่บ้านได้ง่ายๆนะครับ Android 11 เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ขึ้นมา น
หมอคอมรีวิว
่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ปกตินะครับ ผมก็จะใช้โอเค Google ใช่ไหม ต่างนานา
Pixel Launcher วันพฤหัสบดีที่ 10 กันยายน หน้าจอหลัก1จาก3
กลับมาก่อนนะ สั่งต่างๆนานานะครับผม แล้วก็ มีการเข้าแอปพลิเคชัน
Home
Home เข้าไป ก็จะเห็นอุปกรณ์ต่างๆที่ผมสามารถสั่งได้อย่างเช่น
Home เพิ่ม สมใจไม่ได้ใช้งานสมศรีทีวีไม่ได้ใช้งานสมใจไม่ได้สมศรีปิดอยู่เปิดสมศรีรูมบ้ามรข้าม
สมใจ สม ทีวี สมศรี ลุมว่าหมอคอม
เครื่องฟอกอากาศ B3H
เครื่องฟอกอากาศอย่างเงี้ยเป็นต้น
แสดงรายการ
ผมจะเข้ามาควบคุม
หน้าจอหลัก 1จาก3 Home
อุ ปกรณ์ต่างๆนะครับในบ้านของผม ตอนนี้ผมอยู่ที่สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยอยู่ซอยบุญยู บ้านผมอยู่ห่างออกไป อาจจะเป็น ในส่วนของบึงกุ่มคันนายาวหรือจะเป็นทางนนทบุรีสมุทรปราการ จะเป็นเชียงใหม่ หรือจะไปอยู่ญี่ปุ่นสิงคโปร์อเมริกา ก็สามารถควบคุมสิ่งต่างๆที่อยู่บ้านของผมได้ แม้กระทั่งตอนนี้ผมอยู่ที่ซอยดินแดง ดินแดงซอยบุญอยู่ตรงนี้สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะครับแค่มีอินเทอร์เน็ตเท่านั้น แต่ว่า Android 11 ก็เพิ่มฟีเจอร์อีกหนึ่งฟีเจอร์เข้ามานะครับ เมื่อเรากดปุ่ม power หรือปุ่มเปิดปิดเครื่องนั่นเอง กดค้างไว้นับ 1 2 ปล่อย
ตัวเลือกโทรศัพท์เหตุฉุกเฉิน
จะมีตัวเลือกโทรศัพท์ขึ้นมาของเดิมเราเจอปิดเครื่องแล้วก็ Restart Android 10 เจอภาพหน้าจอด้วยนะAndroid 11 นะครับ เจออันแรกเลยคือเหตุฉุกเฉิน อันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะครับ อาจจะไม่กล้าลองด้วย เดี๋ยวกดโทรไปจะเป็น 191 หรือ911 หรือจะเป็นเบอร์ด่วนใดก็ตามที่ระบบวางไว้ หรือจริงๆเราอาจจะไปตั้งได้ก็ได้นะอันแรกคือเหตุฉุกเฉิน ต่อมาครับสำหรับผู้ที่ใช้งาน Talkback หรือตัวอ่านหน้าจอ ก็ใช้ 1 นิ้วปัดขวานะครับสำหรับเพื่อนๆที่มองเห็นก็จะเห็นเมนูแล้วมีอะไรบ้างนะครับ
ปิดเครื่อง
หนึ่งนิ้วปัดขวามาก็จะเจอปิดเครื่องถ้าผมเคาะไปปั๊บ1นิ้วแตะ2ครั้งไปก็จะปิดเครื่องสนิททันทีเลยต่อไปครับ
รีสตาร์ท
Restart อันนี้คือปิดเครื่องและเครื่องก็จะเปิดใหม่ขึ้นมาอัตโนมัตินะครับถ้าผมเคาะไปแต่ผมก็ยังไม่ Restart นะเมนูต่อไปนะครับที่จะเป็นของใหม่ใน Android 11 บ้านนะครับผมต่อมา
บ้าน เมนู ปุ่ม
ต่อจากบ้านนะครับจะมีคำว่าเมนูตรงนี้จะเอาไว้ใช้สำหรับเพิ่มหรือลบตัวทางลัดตรงข้างล่างทั้งหมดเนี่ยเราจะเป็นทางลัดเพื่อ เข้าไปสั่งการอุปกรณ์ IoT ที่บ้านของเรา อันนี้ของผมมีโอ้ไฟทุกดวงอันเนี้ย
40% ไฟทุกดวงเปิด 40% ตัวควบคุมการค้นหา
เอาไว้เปิดปิดไฟทุกดวงเลยในบ้าน
40% ไฟห้องนอยพมคอม
อันนี้เรามาแยกไฟแต่ละดวงแล้ว
เปิด 40% ตัวควบคุมการค้นหา
ผมมีไฟอันนี้น่าจะเป็นตัวยี่ไลท์อันนี้น่าจะเป็นตัวยี่ไลท์
เดสลามห้องนอยพมคอม ไม่มีการใช้งานโปรดตรวจสอบ F
อันนี้น่าจะเป็นตัว ไฟจาก gateway ของผมไม่ได้เสียบไว้สักตัวเลย ไม่ได้เปิดไว้
รูมบ้ามรข้ามห้องนอยพมคอมหยุดอยู่
อันนี้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นของผม
ทีวี ห้องนอยพมคอมกำลังเล่น
กำลังเล่นอะไรทีวีผมไม่ได้เปิดไว้นะแม่ผมว่ามันเป็นบั๊กหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าผมเข้าใจผิด
สมศรีห้องนอยพมคอมปิด
สมศรีนี่คือปลั๊กไฟอัจฉริยะที่บ้านของผม
เครื่องฟอกอากาศ B3H ห้องนอยพมคอมปิด
เครื่องฟอกอากาศก็สามารถเข้าไปตั้งค่าได้เป็นต้นจริงๆยังมีอีกหลายชิ้นนะครับผมเช่นเนี่ย
สมใจห้องเครื่องฟอก
สมใจอีก
สมศรีทีวี รูมบ้ามรข้าม ห้องนอยพมคอม หยุดอยู่
เนี่ยเขาบอกเลยว่าตอนนี้ลุมบ้าหมอคอมเนี่ยก็คือเจ้าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นของผมหยุดอยู่ถ้าผม กดเข้าไป เขาก็จะเริ่มดูดฝุ่นในห้องผมกดอีกทีก็จะหยุดนะครับแต่ถ้าเราอยากที่จะให้เขาเข้าที่ชาร์จก็คือแตะค้างไว้แต่ถ้าใครที่ใช้ Talkback ก็1นิ้วแตะ2ครั้งที่2ค้างไว้ก็จะมีเมนูให้เลือกว่าให้ชาร์จนะครับเรากดปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะวิ่งเข้าแท่นชาร์จทันทีอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาใน Android 11 นะครับเดี๋ยวผม home ออกมาก่อนนะ ครับ
Pixel Launcher วันพฤหัสบดีที่
home ออกมาก่อนก็คือกดปุ่ม
10 กันยายน หน้าจอหลัก 1จาก 3 ตัวเลือกโทรศัพท์เหตุฉุกเฉิน
power ค้างไว้ 1 2 จะมีตัวเลือกโทรศัพท์ขึ้นมาเจอเหตุฉุกเฉินแล้วก็เลือกเมนูตามที่เราต้องการหรือจะตั้งค่าอุปกรณ์ IoT ว่าอยากจะใช้งานดูดฝุ่น
เครื่อง 40% สมสว่างห้องนอยพม
นี่ครับ สมสว่าง
เครื่องฟอกอากาศ B3H ห้องนอยพมคอม
เครื่องฟอกอากาศอยากจะเปิดไหม
ปิด
เนี่ยเครื่องฟอกอากาศปิดอยู่ถ้าผมกดไปปุ๊บลองกดไหมเปิดเครื่องฟอกอากาศปุ๊บปุ๊บ
เครื่องฟอกอากาศ B3H ห้องนอยพมคอม เปิด
นี่ตอนนี้เครื่องฟอกอากาศที่บ้านก็เปิดแล้วนะ ตอนนี้เครื่องฟอกอากาศก็เปิดแล้วปิดปิดปิดเครื่องเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะรอเอา home ออกมาก่อนเดี๋ยวกลับมาปิด เครื่องฟอกอากาศให้
Pixel Launcher วันพฤหัสบดีที่
เขา
10 กันยายนหน้าจอหลัก1 จาก 3
ดูดฝุ่น PM 2.5 สักแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวขออนุญาตกดเข้าไปใหม่ไปปิดเครื่องฟอกอากาศ
ตัวเลือกโทรศัพท์เหตุฉุกเฉิน
ไปปิดเครื่องฟอกอากาศ
เครื่องฟอกอากาศ B3H ห้องนอยพมคอม เปิด
เปิดปุ๊บผมก็แตะให้มันปิดปุ๊บ
เครื่องฟอกอากาศ B3H ห้องนอยพมคอม
ผมใช้ Talkback ก็1นิ้วแตะ2ครั้งตอนนี้เครื่องฟอกอากาศ
ปิด เครื่องฟอกอากาศ B3H ห้องนอยพมคอม
มี 3H
ปิด
ปิดแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ปิดเรียบร้อย นี่ ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่เพิ่มเข้ามา
Pixel Launcher วันพฤหัสบดีที่ 10 กันยายนหน้าจอหลัก1 จาก 3
ใน Android 11 นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาเพิ่มที ละ ฟีเจอร์ทีละฟีเจอร์นะครับเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายมาอย่างทีละนิดทีละนิดนะครับเพราะว่าจริงๆก็เจอในส่วนของผู้ใช้งาน Talkback อีกอย่างหนึ่งสำหรับเพื่อนๆคนตาบอดนะที่อยากที่จะหยุดสื่อเล่นสื่อแบบง่ายๆอีกด้วยโอเคมาง่ายๆไปเรียงๆเห็นหน้าผมสักนิดนึงดีไหมไม่ต้องเห็นดีกว่าเนอะจริงๆผมก็เข้ากล้องได้จริงๆสั่งโอเค Google ได้ไหมโอเค Google อ้าวไม่มาแปวโอเค Google
เตรียมพร้อมนะ
1ใบหน้ากึ่งกลางความกว้าง 30% ของหน้าจอเหมาะสำหรับเซลฟี่ถ่ายภาพแล้ว
ถ่ายแล้ ว เต็มหน้าเลย ถ่ายภาพแล้วด้วย
1 ใบหน้ากึ่งกลาง
โอเคครับ
ความกว้าง 30
เดี๋ยว home ออกมาก่อนนะ home ออกมาก่อนปึ๊บ มาไหมโฮมไหม
Commentary Screen Reader
โอเค
High Q
วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับกับผมนายหมอคอมสุทธิโชคจากบริการหมอคอม1414 plus นะครับเรามีความรู้ต่างๆเราก็จะนำมาอัปเดตกันช่วงนี้ก็เป็น Android11 ที่ผมอัปเดตมาแล้วเจออะไรบ้างก็จะนำมา บอกกล่าวเล่าให้ฟังวันละ ฟีเจอร์กันนะครับลาไปก่อนแล้วครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมกับคนตาบอดตาใสอย่างผมนะ มองไม่ค่อยเห็นแล้วเหมือนกันตอนช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า เกือบจะตาบอด100แล้วเพราะว่าตอนนี้เหลือขอบตาเล็กน้อยนะครับที่ยังพอเห็นแสงอยู่นิดเดียวเท่านั้นลาไปก่อนจริงๆแล้วครับสวัสดีครับผม
หน้าต่างแจ้งเตือนวันพฤหัสบดีที่ 10 กันยายนเปิดบันทึกหน้าจอหยุดสวิตช์
หยุดดีกว่าปกติเนี่ย เราก็ต้องมาหยุดด้วยนะเนี่ยเข้าการแจ้งเตือนนะครับในส่วนของการแจ้งเตือนแล้วก็จะมีแท็บ Wi-Fi Bluetooth เนี่ยครับผมไฟฉาย
ปิดหมุนหน้าจออัตโนมัติสวิตช์เปิดบันทึกหน้าจอหยุดสวิตช์
หมุนหน้าจออัตโนมัติ แล้วบันทึกหน้าจอจะเปิดอยู่ผมจะหยุดผมก็เคาะไปเพื่อหยุดบันทึกหน้าจอตรงนี้ก็เป็นฟีเจอร์แรกที่เราบอกกันไปนะครับผมลาไปก่อนแล้วสำหรับวันนี้จริงๆสวัสดีครับผม